ชายต่างชาติที่ใครๆรู้จักในชื่อริชาร์ด อาสาสมัครโบสถ์ที่มักยิ้มกว้าง อบอุ่น เป็นมิตร ใครก็คิดว่าเขาใจบุญ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น คือเงามืดที่พรากความบริสุทธิ์ของเด็กไทยกว่า 200 ชีวิต เสียงหัวเราะที่เคยดังในสนามเด็กเล่น กลับถูกแทนด้วยเสียงสะอื้นที่ไม่มีใครได้ยิน เด็กหญิงตัวเล็กในหมู่บ้านภาคเหนือ เธอชื่อน้ำฝน อายุเพียง9 ขวบ ชอบวิ่งเล่นริมทุ่ง ผมยาวถักเปีย ตากลมใสเหมือนแสงดาว เธอเชื่อในความดี เธอเชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนพร้อมปกป้อง แต่ความเชื่อนั้นกำลังจะถูกทำลาย ในวันอาทิตย์ที่อากาศร้อนจัด โบสถ์เล็กๆริมถนนลูกรังเต็มไปด้วยเสียงสวด กลิ่นเทียนหอมปะปนกับกลิ่นเก่าอับของไม้ เสียงเพลงสวดดังแผ่วๆ เหมือนปลอบประโลมทุกดวงวิญญาณ ริชาร์ดยืนอยู่ตรงประตู ยกมือไหว้ทักเด็กทุกคน ยื่นลูกอมให้พร้อมรอยยิ้มที่ดูจริงใจ ชาวบ้านเรียกเขาว่าครูริชาร์ด เพราะเขาสอนภาษาอังกฤษฟรี แจกสมุดดินสอ พาเด็กๆไปกินไอศกรีม ทุกคนบอกว่าเขาคือของขวัญจากพระเจ้า ไม่มีใครเห็นเงาที่ซ่อนอยู่หลังแววตานั้น น้ำฝนเป็นหนึ่งในเด็กที่สนิทกับริชาร์ด เธอเชื่อว่าเขาเหมือนคุณพ่อคนที่สอง เธอเล่าให้แม่ฟังว่า ครูใจดีมาก หนูอยากเรียนกับครูตลอดไป แม่ยิ้ม ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งรอยยิ้มนั้นจะกลายเป็นคำสาป ในห้องเรียนไม้เก่า หน้าต่างเปิดทิ้งไว้ ลมพัดม่านขาวปลิวเบาๆ เสียงดินสอขีดเขียนบนกระดาษดังสม่ำเสมอ ริชาร์ดก้าวเข้ามา ยิ้มกว้าง ตบหัวเด็กเบาๆอย่างเอ็นดู แต่สายตาเขากลับหยุดนิ่งที่ร่างเล็กของน้ำฝน เธอไม่ได้สังเกต แต่ใครบางคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เด็กหลายคนเริ่มหายไปจากห้องเรียน ทีละคน ทีละคน พวกเขากลับมาด้วยสายตาเศร้า บางคนเงียบผิดปกติ บางคนไม่ยอมไปโบสถ์อีกเลย แต่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะเขาคือครูริชาร์ด คืออาสาสมัครที่ทุกคนเคารพ ยามค่ำคืน ถนนดินเปียกชื้นจากฝน ไฟถนนริบหรี่ เสียงหมาเห่าหอนแว่วมาไกลๆ ริชาร์ดขับรถตู้สีขาว ชะลอหยุดตรงหน้าบ้านเด็กหญิงอีกคน แม่รีบออกมา โค้งศีรษะ บอกว่าฝากลูกด้วยนะคะ เธอไม่รู้เลยว่า เธอกำลังฝากลูกให้กับปีศาจในคราบนักบุญ ห้องพักเล็กๆที่ริชาร์ดเช่า มีกลิ่นอบอ้าว ม่านหนาทึบปิดทุกด้าน โต๊ะไม้เก่า เก้าอี้โยก และตู้เสื้อผ้าที่ซ่อนกล้องถ่ายไว้ ภาพที่ไม่มีใครควรเห็น ถูกบันทึกไว้ทีละเฟรม เสียงสะอื้นของเด็ก ผสมกับเสียงหัวเราะเบาๆของชายผู้แสร้งเป็นคนดี เรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยถูกพูดถึงในหมู่บ้าน ไม่มีใครอยากเชื่อว่า คนที่ให้ลูกอมกับเด็ก จะเป็นคนเดียวกับที่พรากความไร้เดียงสาของพวกเขา น้ำฝนเริ่มเงียบ เธอไม่ยิ้มเหมือนก่อน ดวงตาที่เคยสดใสกลายเป็นมืดมน แม่ถาม ลูกเป็นอะไร เด็กหญิงก้มหน้า กัดริมฝีปาก แต่ไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว และคืนหนึ่ง ฝนตกหนัก สายฟ้าผ่ากลางท้องฟ้า เสียงประตูห้องเรียนปิดดังสนั่น น้ำฝนถูกดึงเข้าไปในความมืด เงาร่างสูงใหญ่ยืนขวางทางออก รอยยิ้มที่เธอเคยคิดว่าอบอุ่น กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ทุกอย่างหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกตรึงไว้กับความสยดสยองนั้น เสียงสายฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสี กลบเสียงร้องเบาๆของน้ำฝนที่ถูกปิดปากด้วยมือใหญ่ เธอสั่นสะท้าน ร่างเล็กพยายามดิ้น แต่ไร้เรี่ยวแรงเทียบกับชายผู้ใหญ่ ริชาร์ดโน้มตัวลง สายตาเย็นชา ไม่มีความปราณีแม้แต่น้อย วันถัดมา น้ำฝนเดินกลับบ้าน ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้ายับย่น รอยช้ำเล็กๆที่แขนเหมือนเธอล้ม แม่รีบเข้ามากอด ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่น้ำฝนเพียงส่ายหน้า น้ำตาเอ่อคลอ แต่ไม่ยอมพูดแม้แต่คำเดียว ในหมู่บ้านเริ่มมีเสียงกระซิบ เด็กหลายคนไม่ยอมไปโบสถ์ ไม่ยอมไปเรียนภาษาอังกฤษ บางคนฝันร้ายทุกคืน บางคนร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงรถตู้สีขาว ผู้ใหญ่บางคนสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม เพราะริชาร์ดคือคนของพระเจ้า เขามีเงินบริจาค เขามีเส้นสายจากองค์กรต่างชาติ บ้านเช่าของริชาร์ด ประตูปิดแน่นเสมอ กลิ่นอับจากห้องที่ปิดทึบ หน้าต่างถูกปิดด้วยผ้าม่านหนา เด็กหลายคนถูกเรียกเข้าไป ทีละคน เหมือนถูกเลือก และเมื่อออกมา รอยยิ้มของพวกเขาหายไปตลอดกาล คืนหนึ่ง เด็กชายชื่อต้น อายุ 11 ปี กลับบ้านช้ากว่าปกติ แม่ถามว่าไปไหนมา เขาก้มหน้า เสียงสั่น บอกเพียงว่าครูให้ช่วยเก็บของ จากนั้นเขาไม่พูดอะไรอีกเลย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ต้นเริ่มเก็บตัว ไม่เล่นกับเพื่อน ไม่พูดกับใคร วันหนึ่ง เขาเขียนข้อความสั้นๆลงในสมุดเก่า ครูไม่ใช่คนดี แต่เขาฉีกหน้ากระดาษนั้นทิ้ง ซ่อนเศษกระดาษไว้ใต้ที่นอน เหมือนกลัวใครบางคนจะเห็น เสียงลือเริ่มดังขึ้น มีแม่คนหนึ่งเล่าว่า ลูกสาวกลับมาบ้านด้วยรอยแผลที่ขา เธอบอกว่าครูเล่นแรง อีกคนเล่าว่า ลูกไม่กล้านอนคนเดียว สะดุ้งตื่นกลางดึก ร้องว่าอย่าปิดประตู แต่ทุกเรื่องถูกปัดทิ้ง เพราะไม่มีใครกล้ายืนยัน ริชาร์ดยังคงยิ้ม ยังคงยกมือไหว้ ยังคงแจกขนมและเสื้อผ้า ทุกครั้งที่มีใครเริ่มสงสัย เขาจะบริจาคเงินให้วัด ซ่อมแซมถนน หรือซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้เด็กๆ ทุกอย่างเหมือนถูกลบเลือนด้วยเงินและรอยยิ้ม แต่สำหรับน้ำฝน ความมืดนั้นไม่เคยหายไป เธอมักนั่งเงียบๆริมหน้าต่าง มองออกไปที่ถนนลูกรัง แสงไฟถนนสลัวสะท้อนดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว คืนหนึ่ง เธอบอกกับแม่ว่า หนูไม่อยากไปโบสถ์อีกแล้ว แม่ตกใจ ถามว่าเพราะอะไร น้ำฝนเพียงร้องไห้ กอดแม่แน่น แต่ไม่กล้าเล่าความจริง ในความเงียบของหมู่บ้านเล็กๆ เสียงกระซิบยังคงวงเวียน แต่ไม่มีใครพูดออกมาดังๆ เพราะถ้าเรื่องนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่า คนที่ทุกคนเคารพรัก คือปีศาจที่กำลังเดินท่ามกลางพวกเขา และคืนหนึ่ง เมื่อไฟในห้องเช่าของริชาร์ดยังสว่าง ม่านปิดแน่น เสียงกล้องแอบถ่ายดังแผ่วๆ พร้อมกับเสียงสะอื้นของเด็กอีกคน ขณะนั้นเอง เด็กชายต้นยืนอยู่หน้าประตู มือกำแน่น หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่า ความลับทั้งหมดอยู่ข้างในห้องนั้น แต่เขาไม่รู้ว่า ถ้าเปิดประตูเข้าไป เขาจะเจอสิ่งที่ไม่มีวันลืมได้เลย ทุกอย่างหยุดลงตรงนั้น ประตูยังปิด เสียงฝนยังตก รอยยิ้มของริชาร์ดยังหลอกหลอน ประตูห้องเช่าของริชาร์ดยังคงปิดสนิท แสงไฟลอดออกมาตามขอบประตู เสียงแผ่วเบาข้างในเหมือนลมหายใจของปีศาจ ต้นยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัว มือสั่น แต่ในดวงตาเริ่มมีประกายของความกล้า เขาวิ่งหนีกลับบ้าน เหงื่อชุ่มทั้งตัว เสียงฝนยังคงกระหน่ำ เมื่อเปิดประตูบ้าน แม่มองด้วยความตกใจ ลูกไปไหนมาทำไมตัวเปียกแบบนี้ ต้นไม่ตอบ เขากอดแม่แน่น สะอื้นจนหายใจแทบไม่ออก คืนนั้น เขาพูดเพียงประโยคสั้นๆ แม่ครูริชาร์ดไม่ดี แม่ขมวดคิ้ว น้ำเสียงลูกเต็มไปด้วยความกลัว แต่เธอก็ยังไม่เข้าใจ ไม่ดีอย่างไรลูก ต้นกัดฟัน ไม่พูดต่อ เหมือนคำทุกคำหนักเกินไปที่จะเอ่ย รุ่งเช้า แม่ของต้นพาเขาไปหาหลวงพ่อที่วัด เสียงสวดเช้าแผ่วๆลอยมา ควันธูปคลักคลุง ในศาลาวัดเต็มไปด้วยความสงบ แต่ต้นกลับตัวสั่น น้ำตาเอ่อออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาเล่าเพียงว่า ครูทำให้หนูกลัวหนูไม่อยากเจออีกแล้ว หลวงพ่อฟังเงียบๆ สีหน้าหนักใจ แต่ไม่พูดอะไร ข่าวลือเริ่มแรงขึ้น มีแม่อีกหลายคนเริ่มจับตาดู ลูกของพวกเธอกลับบ้านด้วยท่าทีผิดปกติ บางคนไม่กล้าสบตาใคร บางคนเก็บตัวในห้อง เสียงซุบซิบดังในตลาด เอ็งว่าครูริชาร์ดจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า บ้าไปแล้ว เขาเป็นคนดีออกจะตาย แต่เมื่อมีเสียงแรก เสียงอื่นก็เริ่มตามมา หญิงวัยกลางคนในหมู่บ้านพูดว่า ฉันเคยเห็นรถตู้เขาจอดดึกๆหน้าบ้านเด็กผู้หญิง อีกคนเสริมว่า ลูกฉันไม่อยากไปเรียนอีกเลย เขาบอกกลัว ความเงียบที่ปกปิดความจริง เริ่มแตกร้าวทีละน้อย ริชาร์ดยังคงทำตัวเหมือนเดิม แจกข้าวสาร ยิ้มแย้ม พูดภาษาไทยสำเนียงแปร่งๆว่า ผมรักเด็กๆทุกคน แต่เมื่อแสงไฟส่องลงบนดวงตา เงามืดในนั้นกลับลึกเกินบรรยาย คืนวันเสาร์ หมู่บ้านเงียบสงัด ต้นนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังห้องเช่าของริชาร์ดที่มีแสงไฟลอดออกมา ในมือเขามีกระดาษแผ่นเล็ก เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ช่วยด้วยครูไม่ใช่คนดี เขาซ่อนกระดาษนั้นไว้ใต้หมอน เพราะกลัวว่าใครบางคนจะมาเจอ น้ำฝนในอีกบ้านหนึ่ง ยังคงเงียบ แต่เธอมักละเมอในตอนกลางคืน ร้องว่าอย่าอย่า เสียงสะอื้นสั่นสะท้านหัวใจแม่ แม่เริ่มสงสัย เริ่มจับตา แต่ไม่กล้าถามตรงๆ เพราะความจริงอาจร้ายแรงเกินกว่าจะยอมรับ ในตลาดเช้าวันถัดมา ผู้ใหญ่บ้านถูกเรียกไปคุย แม่ของเด็กหลายคนรวมตัวกัน น้ำเสียงสั่น สายตาหนักอึ้ง แต่ผู้ใหญ่บ้านเพียงบอกว่า อย่าใส่ร้ายคนดีถ้าไม่มีหลักฐาน คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เงียบแต่ไม่ใช่ความสงบ มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความกลัว ริชาร์ดเริ่มระวังตัวมากขึ้น เขายิ้มกว้างกว่าเดิม พูดหวานกว่าเดิม ซื้อของฝากแจกมากกว่าเดิม แต่เบื้องหลัง เขาเก็บกุญแจห้องไว้แน่น ตรวจสอบกล้องถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกอย่างต้องถูกเก็บเป็นความลับ คืนหนึ่ง กล้องยังคงทำงาน ม่านยังคงปิดสนิท เสียงหัวเราะเบาๆของเขายังดัง และในมุมมืด เด็กอีกคนกำลังถูกพรากความบริสุทธิ์ ในขณะเดียวกัน ต้นนอนสะดุ้ง ฝันเห็นประตูห้องนั้นเปิดออก เสียงร้องไห้ดังสะท้อนในหัว เขาตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ เขารู้ว่า ถ้าไม่มีใครพูด ปีศาจในคราบอาสาสมัครจะไม่มีวันหยุด เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นเดินไปที่โรงเรียน ถือกระดาษที่เขียนเมื่อคืนในมือ เขาวางมันแอบไว้ใต้โต๊ะครู เขาไม่รู้ว่าใครจะเจอก่อน แต่เขาหวังว่า สักคนจะอ่าน และเชื่อเขา ในขณะเดียวกัน ริชาร์ดยังคงเดินยิ้มในหมู่บ้าน ทักทายทุกคน ยกมือไหว้ รอยยิ้มกว้างเหมือนเคย แต่ไม่มีใครรู้ว่า หลังรอยยิ้มนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กกว่า 200 คน ยังคงก้องอยู่ในความมืด และความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยทีละน้อย เช้าวันจันทร์ แสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ของห้องเรียน ฝุ่นลอยวนในอากาศเหมือนเส้นสายวิญญาณ ครูไทยคนหนึ่งเปิดลิ้นชักโต๊ะ เขาพบกระดาษแผ่นเล็กที่ถูกพับอย่างรีบร้อน ลายมือสั่นไหวของเด็กปรากฏตรงหน้า ช่วยด้วยครูไม่ใช่คนดี หัวใจครูเต้นแรง มือสั่น เขาเงยหน้ามองเด็กๆในห้อง ทุกคนก้มหน้า ไม่มีใครกล้ามองตรงๆ กระดาษแผ่นนั้นถูกส่งต่อไปยังผู้ใหญ่บ้าน เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่ผู้ใหญ่บ้านยังลังเล เขาบอกว่า เด็กอาจจะเข้าใจผิด เราต้องระวัง คำพูดนั้นเหมือนน้ำเย็นสาดทับหัวใจแม่หลายคน เพราะในใจพวกเธอ รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด คืนวันเดียวกัน ห้องเช่าของริชาร์ดยังคงสว่าง เสียงฝนตกเบาๆ ไฟถนนส่องลงบนผนังซีดเก่า ข้างในห้อง กล้องยังคงเปิด ตู้เสื้อผ้าที่ดัดแปลงเป็นที่ซ่อน บันทึกภาพทุกอย่าง เขานั่งบนเก้าอี้โยก ยิ้มบาง เหมือนกำลังมั่นใจว่าไม่มีใครแตะต้องเขาได้ น้ำฝนยังคงละเมอทุกคืน เสียงเธอสะอื้นทำให้แม่แทบขาดใจ แม่ตัดสินใจพาเธอไปหาหลวงพ่ออีกครั้ง แต่หลวงพ่อเพียงนิ่ง บอกว่า อย่าเพิ่งพูดไปมากอาจเป็นบาป แม่ของน้ำฝนออกจากวัดด้วยความสับสน น้ำตาไหล หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ต้นเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่เด็กขี้กลัวเหมือนก่อน ความเงียบกลายเป็นแรงผลัก เขาเริ่มถามเพื่อนๆ เขาทำกับเธอเหมือนกับที่ทำกับฉันหรือเปล่า เพื่อนบางคนก้มหน้า บางคนร้องไห้ บางคนหนีไม่ตอบ และนั่นทำให้ต้นมั่นใจว่า เขาไม่ได้เผชิญเรื่องนี้เพียงลำพัง ค่ำวันหนึ่ง กลุ่มแม่แม่รวมตัวกันในบ้านไม้หลังเล็ก แสงตะเกียงสลัว เสียงลมพัดผ่านหลังคา ทุกคนมองหน้ากันด้วยสายตาหนักอึ้ง แม่ของเด็กหญิงคนหนึ่งพูดว่า ลูกฉันไม่เหมือนเดิม เขาฝันร้ายทุกคืน อีกคนเสริมว่า ลูกฉันไม่กล้าอยู่คนเดียว ความจริงเริ่มหนักขึ้น เหมือนก้อนหินที่ไม่มีใครกล้าถือ แต่การเปิดโปงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะริชาร์ดไม่ได้เป็นเพียงอาสาสมัครธรรมดา เขามีภาพลักษณ์ที่สังคมยกย่อง เขาเป็นชาวต่างชาติใจบุญ มีเอกสารรับรองจากองค์กรนานาชาติ มีกล้องถ่ายรูปกับเด็กๆทุกงานบุญ ทุกภาพถูกเผยแพร่ในเพจโบสถ์ ยิ้มกว้าง เด็กโอบกอดเขา เหมือนภาพในโปสเตอร์ของคนดี ต้นไม่ทนอีกต่อไป เขาแอบเดินไปที่ห้องเช่าของริชาร์ด ในมือถือก้อนหิน หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เขายืนอยู่หน้าประตู ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆข้างใน เสียงที่หลอกหลอนเขาทุกคืน แต่ทันใดนั้น มีมือหนึ่งจับแขนเขาไว้ เป็นเพื่อนเด็กชายอีกคน ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขาส่ายหน้า บอกเพียงว่าอย่าเรายังไม่พร้อม ในตลาด ชาวบ้านเริ่มถกเถียงกันเสียงดัง บางคนบอกว่าเด็กโกหก บางคนบอกว่าต้องมีอะไรจริง แต่ทุกเสียงก็เงียบลง เมื่อริชาร์ดเดินผ่าน รอยยิ้มกว้าง เสื้อเชิ้ตขาวสะอาด เขาโบกมือทักทายทุกคน ไม่มีใครกล้าสบตาเขานานเกิน2 วินาที คืนนั้น ไฟในห้องเช่ายังคงสว่าง เด็กหญิงอีกคนถูกเรียกเข้าไป ประตูปิดดังปัง เงามืดกลืนร่างเธอหายไป และในเงามืดตรงมุมถนน ต้นยืนมอง มือกำแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขารู้แล้วว่า ไม่มีใครจะช่วยพวกเขาได้ ถ้าเขาไม่เป็นคนเปิดปากเอง ท้องฟ้าร้อง ฟ้าแลบผ่าลงกลางหมู่บ้าน เงาของริชาร์ดสะท้อนบนผนังเก่า เหมือนปีศาจที่หัวเราะอยู่ในความมืด และเสียงในหัวต้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่พูดตอนนี้พรุ่งนี้อาจสายเกินไป รุ่งเช้า หมอกหนาปกคลุมทุ่งนา เสียงไก่ขันแว่วมา หมู่บ้านเงียบผิดปกติ ต้นนั่งนิ่ง มองกระดาษที่เขาเขียนเมื่อคืน ประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยเลือดเนื้อหัวใจ เขาทำร้ายพวกเรา เขาเอากระดาษไปให้แม่ แม่อ่าน มือสั่น น้ำตาเอ่อ เธอกอดลูกแน่น หัวใจแตกสลาย แต่ในสายตายังมีความลังเล เพราะทุกคนรู้ว่า การพูดออกมา ไม่ใช่แค่การกล่าวหา มันคือการเผชิญหน้ากับทั้งหมู่บ้าน กับศรัทธาที่ทุกคนหลับหูหลับตาเชื่อ ข่าวเริ่มรั่ว มีคนแอบกระซิบในตลาด เด็กเขียนจดหมายไว้ มันบอกว่าโดนครูทำร้าย เสียงซุบซิบดังไปทั่ว แต่เมื่อริชาร์ดเดินเข้ามา ทุกเสียงก็เงียบสนิท เขายิ้ม อุ้มเด็กเล็กขึ้นสูงเล่นเหมือนพ่อกับลูก หัวเราะก้องกลางตลาด ทำให้ทุกคนมองภาพนั้น เหมือนเป็นหลักฐานของความบริสุทธิ์ ในบ้านหลังหนึ่ง แม่ของน้ำฝนก้มหน้าร้องไห้ เด็กหญิงยังคงฝันร้าย ร้องว่าอย่าอย่าปิดประตู แม่แทบขาดใจ แต่เมื่อเธอบอกผู้ใหญ่บ้าน เขากลับตอบด้วยเสียงเรียบ อย่าแพร่ข่าวลือ มันจะทำให้เสียชื่อหมู่บ้าน ยามค่ำ ฝนโปรยเบาๆ แสงไฟจากห้องเช่าของริชาร์ดยังคงส่อง เงาของเขาเคลื่อนไหวหลังม่านหนา ต้นกับเพื่อนอีกสองคนยืนมองจากไกล หัวใจพวกเขาเต้นแรง กลัวแต่ก็เต็มไปด้วยความโกรธ ต้นพูดเบาๆ ถ้าเรายังเงียบเด็กเล็กกว่านี้ก็จะต้องเจอเหมือนเรา เพื่อนทั้งสองเงียบ น้ำตาไหล ไม่มีใครเถียง คืนหนึ่ง เด็กชายต้นตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้ครูไทยฟัง เสียงในห้องเรียนที่มืดเงียบ มีเพียงตะเกียงเล็กส่องสว่าง ต้นเล่า เสียงสั่น ร่างกายสั่น ครูนิ่ง สีหน้าหนักอึ้ง เขากัดริมฝีปาก ไม่กล้าพูดคำใด เพราะถ้าเรื่องนี้เป็นจริง มันไม่ใช่เพียงอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือบาดแผลที่ไม่มีวันรักษา วันต่อมา ครูคนนั้นแอบเดินไปที่ห้องเช่าของริชาร์ด เขามองผ่านหน้าต่างที่ปิดทึบ ได้ยินเสียงเหมือนเด็กสะอื้น เขาถอยหลัง หัวใจแทบหยุดเต้น เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เด็กเล่าไม่ใช่เรื่องโกหก แต่ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย เพราะทุกคนกลัว กลัวอำนาจของเงินบริจาค กลัวอำนาจจากต่างชาติ กลัวสายตาของเพื่อนบ้านที่ไม่อยากยอมรับ ความกลัวนั้น ใหญ่พอที่จะทำให้เสียงของเด็กนับร้อย ถูกกลบหายไปในความเงียบ น้ำฝนเริ่มป่วย เธอไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่กินอาหาร แม่อุ้มเธอไปโรงพยาบาล แต่หมอกลับบอกว่า อาจเป็นปัญหาทางจิตใจ แม่ร้องไห้ เธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่จิตใจ แต่คือสิ่งที่ถูกทำกับลูกของเธอ สิ่งที่เธอไม่กล้าพูดออกมา ค่ำวันนั้น ต้นเดินผ่านห้องเรียนร้าง ฝุ่นเกาะหนา กระดานดำยังมีรอยชอล์กขีดเขียนเก่า เขายืนอยู่กลางห้อง เสียงสะท้อนในหัวดังขึ้น เขาจะไม่หยุดจนกว่าใครสักคนจะหยุดเขา ไฟในห้องเช่ายังคงส่อง กล้องยังคงถ่าย เสียงหัวเราะเย็นชาของริชาร์ดยังดัง และในเงามืด ต้นยืนมอง ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความกล้า เขาไม่รู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ จะพาเขาไปสู่ความจริง หรือพาเขาลงสู่ความมืดที่ลึกกว่านรก เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาในค่ำคืนเงียบงัน หยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีเก่าของบ้านไม้ริมคลอง เสียงนั้นกลบเสียงสะอื้นเบาๆที่ลอดออกมาจากห้องหนึ่ง เด็กชายอายุไม่ถึง10 ปีกอดตุ๊กตาผ้าขาดขาดแน่น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความกลัว แต่เขาไม่กล้าร้องให้ใครได้ยิน เพราะคนที่ควรปกป้องกลับเป็นคนที่ทำร้าย ริชาร์ดในเวลานั้น สวมเสื้อกันฝนยาวสีเข้ม ใบหน้ายังคงแต้มด้วยรอยยิ้มที่ใครๆคุ้นเคย แต่ในความมืดของห้องเล็กๆ รอยยิ้มนั้นกลับกลายเป็นเหมือนหน้ากากปีศาจ เขาก้าวเข้ามาเงียบๆ กลิ่นบุหรี่ผสมกับน้ำหอมราคาถูกติดอยู่บนเสื้อผ้า มือใหญ่เอื้อมไปแตะไหล่เด็ก เสียงหายใจของเด็กขาดห้วงทันที ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ นอกจากเสียงลมหายใจหนักหน่วงที่กดทับความไร้เดียงสา เด็กบางคนพยายามเล่าให้พ่อแม่ฟัง แต่ถูกดุว่าคิดไปเอง หรือถูกบังคับให้เงียบ เพราะไม่มีใครกล้าเชื่อว่าอาสาสมัครคริสตจักรที่ทุกคนรักและเคารพ จะทำเรื่องเช่นนี้ หลายครอบครัวหันหน้าหนี เลือกที่จะปิดตา เพราะพวกเขากลัวว่าหากเรื่องนี้ถูกเปิดเผย ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นสถานที่แห่งความอับอาย เสียงเด็กๆที่เงียบลง กลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในสังคมไทยเงียบๆ ไม่มีข่าวไม่มีการสอบสวน เพราะผู้มีอำนาจหลายคนยังคงปกป้องชายคนนี้ ริชาร์ดเริ่มมั่นใจว่าตนเอง ไม่มีวันถูกจับได้ ทุกย่างก้าวที่เขาเดินในถนนมืด คือการเดินอย่างผู้ล่า ที่ยิ้มกว้างในแสงไฟถนน แต่ซ่อนรอยเลือดในเงามืด คืนหนึ่งเด็กหญิงวัยเพียง8 ปี ถูกพามาที่ห้องสี่เหลี่ยมที่มีกลิ่นอับ เพดานต่ำและผนังซีดเหลือง มีเพียงแสงไฟกระพริบจากหลอดนีออนเก่าๆ ที่ส่องให้เห็นเงาของชายสูงใหญ่บนผนัง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มือเล็กสั่นเทา เสียงหัวใจเต้นแรงดังในหู ในขณะที่ประตูถูกปิดลงจากด้านใน เสียงคล้องกุญแจ เสียงรองเท้ากระแทกกับพื้นไม้ และเสียงหัวเราะเบาๆของริชาร์ด มันดังเหมือนระฆังบอกเวลาแห่งฝันร้าย ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอในคืนนั้น มีเพียงกำแพงสกปรก ที่ดูดซับเสียงแห่งความเจ็บปวด เก็บมันไว้เป็นความลับที่ไม่มีวันเลือน และนั่นเป็นเพียงหนึ่งในร้อย หนึ่งในบาดแผลที่ไม่มีใครยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง แต่ความลับที่ถูกกดทับไว้กำลังเริ่มแตกออกทีละน้อย เพราะในเงามืดของเมือง มีใครบางคนกำลังจ้องมอง และพร้อมจะเผยความจริงทั้งหมดออกมา แสงไฟกระพริบจากเสาไฟริมถนน ส่องให้เห็นรอยน้ำฝนบนทางเดินแคบๆ ที่ทอดยาวไปสู่คริสตจักรเงียบงัน ภายในโบสถ์เก้าอี้ไม้เรียงราย กลิ่นธูปเก่าผสมกับกลิ่นฝุ่น เหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กำลังเก็บงำบางสิ่งไว้ หญิงสาวคนหนึ่ง อดีตเหยื่อที่เติบโตมาพร้อมรอยแผลในใจ เธอกลับมาที่นี่พร้อมแฟ้มเอกสารในมือ ภายในเต็มไปด้วยภาพถ่าย คำให้การ และรายชื่อเหยื่อที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย มือของเธอสั่น แต่สายตาคมแน่วแน่ น้ำตาเอ่อคลอ เมื่อเห็นรูปถ่ายตัวเองตอนยังเด็ก ที่เคยสวมชุดนักเรียนประถม ยืนอยู่ข้างริชาร์ดผู้ยิ้มกว้าง รอยยิ้มนั้น เคยหลอกทุกคน รวมทั้งตัวเธอเอง ในอีกมุมหนึ่งของโบสถ์ริชาร์ดยังคงสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด กางเกงรีดเรียบ และไม้กางเขนห้อยอยู่บนอก เขาพูดคุยกับผู้ศรัทธาด้วยเสียงนุ่ม จับมือทักทายอย่างอบอุ่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายตาของหญิงสาวมองทะลุหน้ากากนั้น ทุกคำโกหก ทุกรอยยิ้ม ทุกความเงียบที่สังคมยอมรับกำลังจะถูกเปิดโปง เธอก้าวเข้าไปช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง ทุกคนหันมามอง รวมทั้งริชาร์ดที่สายตาแข็งค้างชั่วขณะ ก่อนจะกลับมาฉีกยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เธอรู้จักดี รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งทำลายวัยเด็กของเธอ เสียงในหัวดังขึ้น เป็นเสียงของเพื่อนเหยื่อที่เคยบอกกับเธอว่า ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครเชื่อเรา แต่ถ้าเธอกล้าพูด มันอาจจะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะไม้ตรงหน้า เสียงกระแทกดังสะท้อนก้องไปทั่วโบสถ์ หน้าเอกสารเปิดออก เผยให้เห็นรายชื่อ เด็กไทยกว่า 200 คน ที่ถูกทำร้ายโดยชายคนนี้ ผู้ศรัทธารอบข้างเริ่มซุบซิบ บางคนทำหน้าตกใจ บางคนปฏิเสธทันที แต่บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความศรัทธาอีกต่อไป แต่เป็นความหวาดกลัว ริชาร์ดยังยิ้ม แต่รอยยิ้มเริ่มสั่น ดวงตาไหววูบ มือที่เคยมั่นคงเริ่มกำแน่นจนเส้นเลือดปูด หญิงสาวยืนตรง เสียงเธอสั่น แต่ดังก้องอย่างชัดเจน นี่คือความจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรา และมันจะไม่ถูกซ่อนอีกต่อไป เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงฝนตกนอกหน้าต่าง เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจหนักหน่วงของริชาร์ด แล้วสายตาของเขาก็เปลี่ยนไป จากความมั่นใจ กลายเป็นความโกรธเกรี้ยว ดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ที่ถูกไล่ต้อน ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ก่อนที่ แสงไฟจากหน้าต่างโบสถ์ลอดเข้ามาเป็นเส้นยาว ฝุ่นลอยอยู่กลางอากาศราวกับกำลังเต้นไปกับเสียงลมหายใจหนักๆของผู้คน แฟ้มเอกสารกระจายเกลื่อนบนพื้น รูปถ่ายเด็กๆหล่นกระจายไปทุกทิศ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบริสุทธิ์ แต่เมื่อมองใกล้ๆ คือใบหน้าของเหยื่อ ริชาร์ดไม่ยิ้มอีกต่อไป หน้ากากที่เขาสวมมานานหลายปี ถูกฉีกออกต่อหน้าทุกคน ร่างสูงใหญ่ที่เคยสง่างาม กลับดูเล็กลง เหมือนสัตว์ที่มุมอับ เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงตะโกน ชื่อของเด็กๆถูกอ่านออกมาทีละคน เหมือนการเรียกพยานจากความมืด ให้กลับมายืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง และในที่สุด เสียงนั้นก็ทับถมเขาจนลุกหนีไม่ได้ ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีศรัทธาที่คอยปกป้อง เหลือเพียงเงาของชายคนหนึ่ง ที่ถูกความจริงทำลาย หญิงสาวเหยื่อในอดีต หลับตาลง น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ แต่เป็นน้ำตาที่ปลดปล่อย ไม่ใช่เพราะเธอลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเธอกล้าที่จะเผชิญกับมัน โลกภายนอกยังคงเดินต่อไป ผู้คนยังคงทำงาน รถยังคงวิ่งบนถนน แต่ในใจของเหยื่อทุกคน เวลาหยุดนิ่งไว้ที่บาดแผลเดิม ไม่มีอะไรสามารถคืนวัยเด็กให้กลับมาได้ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของชายคนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเงามืด แต่มันคือบทเรียนที่กรีดลึกลงในสังคม ว่าการเงียบ คือการสมรู้ร่วมคิด เสียงฝนข้างนอกยังคงตก เหมือนคำสารภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุด น้ำฝนไหลชะล้างถนน แต่ไม่มีวันลบล้างสิ่งที่เขาทำได้ ริชาร์ดถูกพาตัวออกไป ท่ามกลางเสียงแตกสลายของศรัทธาที่เคยปกป้องเขา แต่บาดแผลที่เขาทิ้งไว้ ยังคงอยู่กับเด็กกว่า 200 ชีวิต และครอบครัวของพวกเขา บางคนอาจไม่รอด บางคนอาจยังไม่กล้าเอ่ย บางคนยังคงฝันร้ายทุกค่ำคืน ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว แต่ความยุติธรรมยังเป็นเพียงคำถาม ที่แขวนอยู่ในอากาศ และในความเงียบหลังเสียงฝน เราได้ยินเพียงเสียงเดียว เสียงที่เด็กๆทุกคนอยากจะตะโกนออกมา แต่ถูกบังคับให้กลืนกลับเข้าไปตลอดหลายปี เสียงนั้นพูดชัดเจน ทำไมไม่มีใครช่วยเรา